เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map Ninja Tycoon กันอีกเช่นเคย มาวันนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันในสถานที่เดิมครับผมแต่วันนี้ผมจะมารีวิวทางด้าน game pass ของอันนั้นก็คือฮาชิรามะนั่นเองครับผมผมยังไม่ซื้อเลยนะครับทุกคนเนี่ยเราจะซื้อไปพร้อมๆกันเลยสองร้อยสี่สิบหกนะอ่าเรียบร้อยครับผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปแล้วก็มาดูกันซิว่าว่าพลังเนี่ยเราจะมีแบบรูปร่างยังไงนะครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อนนะผมว่ามีอะไรให้เล่นบ้างโอเคครับผมทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากนะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนึกว่ามันจะมีร่างให้เลือกนะอ๋อมันมีมันมีร่างเดียวนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเลือดจะเพิ่มให้มาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะหรือก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับผมอ่าก็จะได้สัญลักษณ์มาแบบนี้นะครับผมส่วนเสื้อเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะได้ด้วยหรือเปล่าเอาอย่างนี้เราลองกันเลยดีกว่าอ่าเราลองกันเลยดีกว่านะอ้าวมาครับผมเรามาลองดูซิว่าพลังเนี่ยเราจะได้เสื้อมันมาด้วยไหมอ่าสมมติว่าผมใส่เนี่ยใส่ชุดสูทอย่างนี้นะครับผมอ่าดูซิพลังของฮาชิรามะโอเคครับผมไม่ได้นะครับผมนะก็ได้มาแค่เลือดที่เพิ่มขึ้นนะครับผมส่วน movement speed ไม่ได้ครับผมไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้แอนแอนอ่าส่วนถ้าเราอยากจะเอ่อให้มันเข้าธีมที่สุดก็เราก็ต้องมาเลือกที่บ้านเป็นบ้านของนี้นะครับผมเป็นบ้านของเซนจูนะอ่าเซนจูเราก็จะมีเสื้อใส่หรือถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะขอเพื่อนในเกมบอกว่า <coughs> บอกว่าเฮ้ยเปิดบ้านให้หน่อยฉันแบบขอขอใส่เสื้อนี้หน่อยอย่างนี้หรือก็หรือไม่ก็วิธีที่ดีที่สุดก็ไปซื้อข้างนอกเอาครับผมซื้อข้างนอกมันชุดละห้า Robux เองทุกคนอ่าเหมือนกับที่ผมเคยใส่ไว้คลิปก่อนๆอ่าดีดูโอ้โหเป็นไงทุกคนแบบยืนคู่กับรุ่นที่หนึ่งเลยรูปลักษณ์อื่นๆไม่มีนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ไปชม skill กันเลยละกันนะครับผมไหนดูซิมี skill อะไรบ้างโอ้โหนี่นี่คือผมแบบใช้พลังของตัวเดียวเลยนะของฮาชิรามะเลยอ่ะแล้วผมเราจะได้เล่นกันอยู่ที่สาม skill นั่นเองอ่ามีอะไรบ้างครับผมมีเอ่อ Wood Clone นะครับผมจะเป็นในทางด้านของร่างแยกร่างแยกต้นไม้แล้วก็จะมีคาถาเนี่ย Deep Forest Emergence อ่าแล้วก็ Thousand Hand หรือหรือที่เรียกกันง่ายๆเลยนะครับเซนจูพันกรนั่นเองโอ้โหอ่ะนี่โอ้เป็นไงแบบอ่าอะไรนะมาดาระไงมาดาระปะทะกับฮาชิรามะไงดูดิอ๋ออันนี้ก็เป็นน้องๆ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาร่วมจอยกันในครั้งนี้นะครับผมมาสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมจอยกับผมก็สามารถ add เพื่อนกันได้ครับผมนะลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะลิงก์ add เพื่อนอ่า add มาแบบเห็นผมเล่นก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้ครับผมอ่ามาถ่ายลงถ่ายรูปเนาะเรามาลองที่ skill แรกเลยครับผม Wood Clone นะโอ้โหง่ายๆเลยครับผมจะเป็นร่างแยกนั่นแหละแต่มันแบบจะมีเอฟเฟกต์เป็นเสียงไม้นะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะวิ่งไวเนาะวิ่งไวขึ้นหรือเปล่า เราต้องไปเทียบกับร่างร่างแยกธรรมดานะผมว่าเราต้องเทียบกับร่างแยกธรรมดาด้วยแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill Deep Forest นะครับผมนะน่าจะเป็นแบบเสกเสกป่าปะอ่ะแบบคาถาไม้อะไรอย่างงี้เดี๋ยวดูหนึ่งสองสามอย่างงี้ออกมาแล้วอ๋อมันจะจะมันจะอยู่ด้านหน้าของตัวเรานะลองดูดิคนที่ไม่มีพลังนะครับผมดูอ่าเสกป่าอุ้ยตายแล้วครับผมมาโดนแบบพฤกษาเกินกินไงเออโดนพฤกษาเกินกิน <laughs> โอเคเกิดใหม่ละเรามาดู skill สุดท้ายผมคือ Thousand Hand นะหรือเซนจูพันกร
Okay.
โหเป็นไงวิชาเซียนคาถาอะไรวะอะไรเรียกว่าอะไรนะวิชาเซียนคาถาไม้เซนจูพันกรแล้วก็กดโจมตีไปครับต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 บโอ้เซนจูพันกรนะผมอ่ะแต่จะตีเบามากเหมือนเหมือนมดเลยเหมือนมดกัด ตุ๊บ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 โอ้เบาจริง <laughs> เบาจริงนะเนี่ยทุกคนดูดิอันนี้คือไม่น่าจะได้ใส่พลังอะไรด้วยซ้ำนะครับผมเนี่ยเนี่ยดูเทียบกับไอ้ Deep Forest นะปั๊บฉึกเขาให้ไหนอู้ Deep Forest ยังลดเยอะกว่าอีกนะเนี่ยเบาจัดเลยทุกคนโอ้แต่มันมีเอฟเฟกต์นะมีเสียงแบบตอนเสกขึ้นมาแบบโอ้ต่อยเข้าไปถึงจะไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะครับผมเซนจูพันกร <laughs> เบาจัดจัดครับผมเนี่ยผมว่าถ้าถ้ามันเบาขนาดนี้นะแล้วถ้าแบบไปเจอกับคนที่มีพลังนี่ผมว่าแบบแทบจะไม่เข้าเลยนะครับผมผมว่าดูดิแทบจะไม่เข้าเลยเรามาลองดูความแตกต่างระหว่าง Wood Clone กับ Shadow Clone ดูนะครับผมอ่าอันนี้เป็นร่างแยกเงานะนี่มันจะวิ่งช้านะผมว่าเนี่ยวิ่งช้าแล้วมันก็จะไม่ค่อยโจมตีฮะเนี่ยมันจะตีหนึ่งครั้งแล้วก็วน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 เนี่ยวนๆแล้วมันไม่ค่อยตีนะนะแต่ต่างจาก Wood Clone นะครับผมวูดู Wood Clone วิ่งไววิ่งไวผมว่าวิ่งไวกว่าสักเล็กน้อยนะแล้วก็อ่าแล้วไม่ตีทำไมไม่ตีตีมันดีตีเขาดีโดเออรู้สึกว่ามันจะอยู่นานกว่า Shadow Clone นะเท่าที่ผมสังเกตอ่ะก็มีประมาณนี้ครับผมอ่านี่น้องเขาบอกว่าแบบผมว่าเอาไว้ใช้ผักนะก็ไม่รู้สิผักเหรออ่าถ้า skill ผักเอาไปเอา skill อื่นที่มันผลักกว้างๆกว่านี้มันไม่ดีกว่าเหรอเออแบบพวก skill ข้างล่างก็มี skill ผลักเยอะแยะเนาะอืมก็เอาความเอาความอลังการไปก่อนก็แล้วกัน
Okay.
<laughs> ความอลังการให้สัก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 แปดเลยเพราะว่าแบบมีเอฟเฟกต์เสียงแล้วไงอ่ะทีนี้เรามาลองไปลองสู้กับ monster ด้วยไหมดู Wood Clone นะผมนี่ร่างแยกไม้โจมตีโจมตีโจมตีสิผมว่านี่ skill ที่ดีที่สุดน่าจะเป็น skill นี้แหละ skill เสกต้นไม้เนี่ยโอ้แต่โดนยากนะโดนยากนะทุกคนโอ้ ก็คือว่า damage มันจะ damage มันจะอยู่ตามต้นไม้นั่นเองครับผมสมมติว่าสมมติว่าถ้าผมเสกต้นไม้มาอย่างเงี้ย แล้วถ้ามีคนมีคนมาเดินผ่านตรงเนี้ยก็คือจะโดน damage นะครับผมไม่ใช่ว่าโดนครั้งแรกตั้งแต่เสกมาก็คือ damage จะยังคงอยู่นั่นเอง ก็ดีนะก็ดี แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากเท่าไหร่สำหรับพลังของ Senju Hashirama ครับผมนะยิ่งมีแบบสาม skill ราคาเนี้ยผมว่า สองร้อยกว่าๆเนี่ย มันน่าจะเท่ากับไก่นะเนี่ยลองเดินไปดูนะเห็นไหมเวลาใครเวลาใครเดินมาชนเลือดมันจะลดนะครับผมเออเป็น ใช้ดักคนได้นะผมว่า <laughs> นี่เสกต้นไม้ใส่เลย เสกต้นไม้ใส่เลยสำหรับผมผมก็คิดว่ามันก็แรงจริงๆนั่นแหละอะแรงจริงๆ อ่าแต่ต้องล่อให้คนแบบมาโดนต้นไม้นะน่าจะ น่าจะเฟี้ยวน่าดู แต่ผมเสียดายไอเนี่ยไอเซนจูพันกรเนี่ย มันน่าจะแรงกว่านี้นะโอ้น่าเสียดายจริงครับทุกคน อ่าแต่ข้อดีก็คือเราได้เลือดนี่แหละเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอย่าลืมได้เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเราเคยซื้อโหมดอื่นมาก่อนแล้วก็เอาไปบวกกันอาจจะบวกกับ คนที่เงินน้อยๆก็นี่ครับผมเนี่ยร่างไรคาเงะแค่ สิบหก Robux เองเราก็ได้วิ่งไวด้วยเออเป็นไงวิ่งไวแล้วก็แบบ เป็น ฮาชิรามะด้วยอ๋อนี่เฟี้ยว โอ้ย จะสู้กับเซนจูเหรอเซนจูพันกรนะเนี่ยเซนจูพันกร เฮ้ยจะฆ่ากันได้ตายเลยเหรอโอ้โหเรียบร้อยผมเหลือเหลือแค่หน้านะเหลือแค่หัวเลย อันนั้นมันไทไททันก็มีเอออะไรวะเนี่ยอ๋อกระดูกน่าจะเป็นพลังของจิ้งจอกนะเดี๋ยวผมจะรีวิวด้วยเออเห็นเด็กแรกเห็นทีแรกนึกว่าไททัน ก็โดยรวมแล้วก็ก็ดีนะครับผมก็ดีนะครับดีนะสำหรับ แต่สำหรับใครที่แบบชอบแบบร่างเยอะๆอาจจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีแค่ร่างเดียวไงแล้วก็แบบมันมีข้อจำกัดของเรื่องชุดนะผมไม่ได้ไม่ได้ชุดเท่ๆมาใส่เหมือนกับของคนอื่นเขาไงเสกต้นไม้เสกต้นไม้อ๋อแล้วก็เซนจูเซนจูต่อยต่อยต่อยเออ เห็นตายเลยทุกคน
ว้าว
ต้นไม้ก็ไม่ค่อยไกลนะแต่ดูดิดูดิเซนจูเซนจูโจมตีเออไป <laughs> อะไรวะเนี่ยมันวิ่งช้าแล้วไล่เขาไม่ทันเราต้องเปิดโหมดแต่แต่แบบ สมมุติว่าถ้ามีแค่โหมดเดียวก็จะเดินช้าหน่อยนะทุกคนเออสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออ่าเจ้าฮาชิรามะตัวนี้อ่า skill แรงก็มี skill นี่ครับผม skill อ่าพฤกษาก่อเกิดแล้วก็เอาแล้วก็ได้ลากแยกเงามาเล่นนี่ ต่อยต่อยเตะเตะต่อยโอเคครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทางด้านพลังของ Senju Hashirama ครับผมก็สำหรับผมผมก็ว่ามันสำหรับผมผมมองว่าไม่คุ้มนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันร่างมันน้อยนั่นแหละผมเลยไม่ชอบ แต่สำหรับใครที่สนใจว่า skill มันก็แรงดีนะก็ ซื้อได้ผมนะอยู่ที่ สอง ร้อยสี่สิบหก Robux นั่นเอง แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการนะครับผมนะ นี่ก็คือช่วงที่มีชื่อว่าพี่พี่ตอบแชทหน่อยนั่นเองอ่ะจะเป็นการสุ่มคอมเมนต์จากคลิปวิดีโอเก่าๆก่อนๆหน้านี้นะครับผมมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับผมอ่ะไปกันเลย พี่ครับในโทรศัพท์ราคาจะแพงกว่าในคอมเหรอครับ ผมเล่นในโทรศัพท์ game pass แต่ละอย่างจะแพงกว่าที่พี่รีวิวเยอะนารูโตะยี่สิบหก Robux มันขึ้นแปดสิบ นารูโตะอ่ากับซาสึเกะแปดร้อยของผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมว่านี่น่าจะเป็นบั๊กนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้ไปตอบกับเขาแล้วแหละอ่าผมได้ไปบอกแล้วว่าผมก็เข้าดูในโทรศัพท์แล้วว่าเอ่อของผมไม่ได้เป็นนะครับผมผมเข้าไปดูในโทรศัพท์แล้วมันก็ราคาปกติเลยอ่าน่าจะเกิดการแบบการตั้งค่าอะไรที่ผิดพลาดนะครับผมของทางโทรศัพท์หรือตัวเกมถ้าเปลี่ยนไปได้ก็ลองลบหรือติดตั้งใหม่ดูนะครับผมอ่ะเราไปคอมเมนต์ต่อไปเลย พี่พี่ผมลืมบอก skill ธนูที่เป็นสายฟ้ามันกด Q ได้น้องผมบอกมาอืมก็เราน่าจะได้รู้กันแล้วนะครับผมว่าถ้าธนูเนี่ยมันกด Q ได้หรือเปล่าโอเคเราไปคอมเมนต์ต่อไปเลยครับพี่ครับทำคลิปเล่น Blox Fruits ทีโอ้ยังมีคนอยากให้ผมเล่น Blox Fruits อีกเหรอผมเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะเข้าไปฟาร์มแล้วผมผมว่ามันผมเป็นคนแบบขี้เกียจฟาร์มอ่ะมันน่าเบื่อครับทุกคนเออกี่คอมเมนต์แล้ววะเนี่ยเมนห้าโอเคเมนห้าก็เมนห้าครับผมต่อไปเลยตอนพี่ซื้อนารูโตะหกวิถี Robux พี่เท่าผมเท่ากับผมตอนซื้อเสร็จบังเอิญจัดอ่ะก็บังเอิญจัดจริงๆนั่นแหละครับผมนะอ่าก็ตอนนี้ก็คงผมคงจะไม่เท่ากันแล้วแหละเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยเท่มากอืมก็เท่ขนาดนั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าโอเคครับผมมาวันนี้ก็มาพบปะกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม